ท่านผู้ชมช่วยผมหน่อยมันคือตัวอะไรกันแน่ ผมจะซูมนะ ผมจะซูม น้องผมส่งมาจากที่บ้านมันคืออะไรอะ ไอ้นี่ผมรู้อยู่ฝนมันตก คือแต่สิ่งที่สงสัยคือท่านผู้ชมเห็นไหมว่า มันอยู่ส่วนไหนเดี๋ยวผมจะให้ดู เราจะ เนี่ย ปกติหมามันไม่จะไปนอนอยู่ตรงนั้นนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะถามน้องดูมันคือตัวอะไร ส่งไป ตัวอะไร เราจะถามน้องไป น้องจะบอกไหม มันแปลกมันไม่เหมือนหมานะ มันคืออะไรอ่ะ <laughs> อะไรนะ อะไรนะไหม ตั้งนานนึกว่าตัวอะไร แบะ อ๋อ ว่าตัวเงินตัวทอง ตัวเงินตัวทอง ตัวเงินตัวทองมันมาบุกบ้านการบ้านเสร็จยัง อีกแค่เดียวสักครู่ยัง อันหนึ่ง ต้องอาบน้ำ พูดไปอย่างนั้นแหละแต่ที่เรารู้กันบ้านเหลืองอันหนึ่งจริง การบ้านเสร็จยัง ตัวเงินตัวทอง What the What the
ไปไหม ไปไหมวอเดอร์
ไม่ได้ถามไม่ได้ถาม
พรุ่งนี้น่าจะได้ซักผ้าทั้งหมดที่มี
ตอนนี้น้องก้าวเป็นไงบ้าง โอเคงั้นขอจบเพียงเท่านี้ นึกว่าจะตัวอะไรซะอีก